สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้มาตัดกิ่งตอนนะครับ พันธุ์มะนาวแป้นพิจิตรสองนะครับ ส่วนมากผมตอนจะใช้กิ่งแขนนะครับ เพื่อนๆหลายคนเรียกกิ่งแขนกับกิ่งกระโดงครับ ถ้ากิ่งกระโดงเขาจะยาวขึ้นไปอย่างที่เขาอธิบายนะครับ ยาวขึ้นไปโดดๆเลย อันนี้นะกิ่งกระโดงนะครับ แต่ผมตอนส่วนมากผมใช้กิ่งใหญ่ ส่วนแถวนี้นี่ก็กิ่งแขนล้วนๆกิ่งคำว่ากิ่งแขนนี่เพื่อนๆบางคนเขาบอกว่า มันใหญ่ช้ามันโตช้าหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ แต่ผมคิดว่าผมตัดแต่งกิ่งแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ให้ดูที่ผมเอา อะไรเอ่ยลงถุงแล้วนะครับ เขาแตกช่อข้างนี่เยอะหมายถึงแตกยอดนะครับ ผมว่าเขาจะเป็นทรงพุ่มเร็วกว่ากิ่งกระโดงนะครับ แล้ว พอเราอ๋อนี่รอยรอย มีกระรอกมาดึงขาดครับ นี่ครับ รากเขาเต็มเขาเริ่มมามาดูดอาหารในในขุยขุยมะพร้าวเรานะครับ ขุยมะพร้าวเราจะเริ่มแห้งครับ เขาเริ่มใช้อาหารจากนี่แล้วนะครับ ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้รากน้อยเขายังไม่มาดูดมาก ค่อนไปทั้งเกือบเน่าแต่ไม่เน่านะครับได้อยู่นะครับเพื่อนๆนอกนั้น อ่าวันนี้วันที่ สี่ สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อากาศแห้งแล้งเริ่มมาไม่ใช่อากาศหนาวนะครับ มัน ถึงจะมี พยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนมีอะไรแต่ ความรู้สึกว่า ลมที่พัดมาเนี่ยเหมือนแบบแห้งๆนะครับไม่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 เหมือนหน้าฝนนะครับเพื่อนๆเราเลยยังรีบตัดออกมาว่า เอามาลงถุงพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้กิ่งเขาตายด้วยเพราะเขาเอามา เขามาดูดอาหารนี่ใช้แล้วนะครับ ตอนมะนาวก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับติดทุกกิ่งครับ ติดง่ายกว่ามะม่วงสะเดาครับสะเดามะม่วงผม ตอนพร้อมๆกัน <laughs> รากยังไม่ออกก็มีนะครับ จะออกเป็นบางกิ่ง บางกิ่งแต่มะนาวเนี่ย ทุกกิ่งครับออกหมดนะครับ เล็กใหญ่ออกหมดผมใช้กิ่งแขนเพราะว่า พอเราตัดแบบนี้ผมเดี๋ยวพอใบออกอีกนิดนึง พอเอาลงได้อยู่ประมาณสี่ห้าวันเขาก็เริ่มเหมือนมีแทงยอดออกมาแล้วนะครับ ไม่ถึงสิบห้าวันด้วยซ้ำไปนะครับ แทงยอดเล็กยอดน้อยผมคิดว่า จะเป็นพุ่มง่ายกว่านะครับ แต่ เวลาเขาขายอ่ะอย่างเงี้ยบรรจุภัณฑ์บรรจุกล่องมันจะยากนะครับ เพราะเขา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 กิ่งเขาไปซ้ายขวาแบบ ไม่ไม่ตรงครับเพราะกล่องมันจะเปลืองกล่องนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ นี่เขาส่งง่ายครับเพื่อนๆประหยัดค่าส่ง แต่ ก็ เราไม่ได้ส่งไปไหนนะครับ อันนี้จะลงถุงแล้วปลูกเองนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวสวนมะนาวผมจะลงเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ จะมีพิจิตรสอง แล้วก็แป้นพิจิตรสองแล้วก็แป้นพิจิตร ทูนเก้าโคตรดกอะไรของโคตรดก แป้นลำไพตาฮิติ ตาฮิติก็คือทูนเก้าไรเมล็ด ผมมีอยู่ประมาณนี้ครับสายพันธุ์แต่แป้นพิจิตรจะเยอะกว่านะครับ กับนี่นะครับแป้นพิจิตรสอง กับแป้นลำไพ จะเยอะกว่าเขานะครับรองลงมาก็คือโคตรดกผมใช้คำว่าโคตรดกสั้นๆกันแล้วกันนะครับ อันนั้นอยู่ประมาณสิบต้น จะพยายามเร่งขยายต้นแล้วก็ตอนต่อไปนะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำอ๋ออีกนิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่ะเดินไปเลยก็ได้ครับ ผมพาไปดูที่ผมลง นี่ผมถมดินก็เลยทำให้ลงยากกว่าเก่านะครับเดิมที เป็นที่เรียบๆแล้วผมเอาดินมาลงประมาณวันที่ยี่สิบสาม ตุลาวันปิยะนี่เองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ กิ่ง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 ที่เขาเรียกว่ากิ่งแขนนะครับ แตกยอดแล้วครับแถมมีดอกมาด้วยนะครับแต่ดอกก็จะไม่สมบูรณ์เพราะด้านล่าง อาหารเขาน้อยนะครับ นี่ครับการแตกของเขานะครับกิ่งแขนนะครับ ผมเลยว่ากิ่งแขนสำหรับผมปลูกเอง จะเป็นทรงพุ่มง่ายกว่านะครับเพื่อนๆดูแตกนะครับ กิ่งยอดเขาแตก นี่ครับสะเดานะครับ ทวายของแท้นะครับนี่ตอนมา ต้นไหนที่ได้รากก่อนผมเอามาก่อนนะครับ อันนี้ลงลงได้ประมาณ หกเจ็ดวัน เพื่อนๆดูเขาแตกยอดแล้วนะครับแตกยอดออกมาแล้วนะครับ ใบยังสีเขียวผมตัดใบเกือบหมดใบยังสีเขียวเขารอดแล้วนะครับ แตกยอดเล็กๆออกมาแล้วครับ รากเริ่มเดินครับ ส่วนตรงนี้สิบห้าวันขึ้นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ